สวัสดีครับ พบกับไทเกอร์มินทีวีอีกครั้งนึงนะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวของ Rosso นะครับ ซึ่ง Rosso คุณรู้อยู่แล้วว่าเขา ผลิต เสื้อชั้นในผู้ชาย ถูกไหมในอดีต อะไรก็ต้อง Rosso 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 เห็นปะในอดีตถ้ารุ่นผมเนี่ยมาสักสิบถึงยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย ก็จะแบบ Rosso นี่คือแบบ ที่หนึ่งก็คือกางเกงในผู้ชาย ถูกปะ แต่อันนี้ Rosso ส่งอะไรมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน แน่นอนการรีวิววันนี้เป็นการรีวิว สินค้าที่เป็นสไตล์ของช่องเอง ก็คือครั้งแรกรีวิวให้ดู นะครับ ว่าในกล่องนี้มันคืออะไร แล้วทางช่องทางผม ไปทำการ test ใช้งาน ครบกี่วันกี่วันก็แล้วแต่ แล้วก็กลับมาบอกผลให้อีกฝั่งหนึ่ง แน่นอนคุณรู้หรือไม่ว่าในกล่องนี้มีอะไร Rosso ที่คุณคิด มันเปลี่ยนไปแล้ว นะครับเฮ้ยมันบอกอะไรปะวะ อ๋อมันไม่บอกมันก็คือโลโก้เดิม นะครับ คุณต้องเปลี่ยนไปใน ในอีกคือถ้าในอดีตคุณก็ถ้า Rosso ก็คือเกงในผู้ชายถูกปะมันเป็นไปอะไรไม่ได้ก็คือเกงในผู้ชายเดียว ถ้าในปัจจุบันนี้ Rosso ก็คือ เสื้อยืด นะครับ วันนี้ทาง Rosso ได้ส่งเสื้อยืดมาให้ นะครับ ตัวนี้ เสื้อยืดส่งมาให้ทั้งหมดเนี่ยเยอะนะ หลายตัว นะครับ มัน Rosso ไม่มีไม่ได้มีแค่กางเกงในอย่างเดียวนะ Rosso มีถึงนี่ เสื้อเนี่ยลองใส่แล้วนะครับ ตอนนี้ลองใส่แล้ว นุ่มดีนะครับ แล้วก็ไม่หนาจนเกินไป ไม่บางจนเกินไป บางยี่ห้อเนี่ยถ้าถูกมากๆเนี่ย มันก็จะบางถูกปะแต่อันเนี้ย เป็นสีหมดเลยนะ สีแดงเลือดหมู นะครับ สีน้ำเงิน สีเหลืองนะครับ สีฟ้า นะครับ สีม่วง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีกรมธาตุปะ ตัวนี้นะครับ เป็นสีกรมธาตุ ในอดีตก็คือ คุณ ต้องนึกถึงกางเกงในอย่างเดียว แต่ว่าตอนนี้ Rosso ทำทุกอย่างเลยนะที่เปลี่ยนเป็นเสื้อผ้า ไม่ว่าจะเป็นชุดชั้นในผู้ชาย เสื้อออกกำลังกาย เสื้อนี้ใส่ อันนี้ไม่ต้องออกกำลังกายนะ ใส่ทั่วไปไปอย่างเช่นตอนนี้ผม มีอาชีพก็คือ food delivery ในกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองนะครับว่าใส่ในในงาน food delivery ทั้งหลายเนี่ย มันจะตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยที่อยู่กลางแดดกลาง ฝนหนาว หรือฝุ่นมันจะทำให้เราใส่แล้วสบายขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าหนึ่งคนที่วิ่ง food delivery เนี่ยต้องใส่เสื้อข้างในหนึ่งตัว แต่แล้วคุณก็ต้องใส่เสื้อยูนิฟอร์มที่เป็นของแบรนด์นั้นๆ เพื่อ วิ่งงานให้เขาถูกปะมันก็จะทำให้เกิด เหงื่อนะครับทั้งวันมีความร้อนที่รักแร้นะครับส่วนมากก็คือรักแร้แหละผู้ชายต้องมีกลิ่นอับแน่ๆนะครับถ้าเสื้อทั่วไปแต่เราจะมาดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงวันนี้มารีวิวแกะกล่องให้ดูเฉยๆนะครับเสื้อเนี่ยได้ลองใส่ดูแล้ว นิดหน่อยแล้วว่าใส่สบายจริงๆนะครับแล้วถอดปุ๊บแล้วใส่ได้เลย กลิ่นใหม่น้อยมากแทบจะไม่แบบปกติเสื้อเราต้องซื้อมาแล้วก็ต้องซักก่อนถูกปะมันจะได้ไม่เจอกลิ่นใหม่ถูกปะกลิ่นใหม่มันจะมีกลิ่นแรงของพวกกลิ่นพวกใยผ้าหรือการตัดเย็บที่มีกลิ่นที่แรงแล้วใส่แล้วแบบจะมึนหัวแต่ว่าลองแล้วถอดปุ๊บใส่ได้เลยไม่มีกลิ่นนะครับสำหรับ Rosso ตัวนี้ ซื้อได้ที่ห้างชั้นนำทั่วไป ไปจะเป็นอะไรนะ เซเว่นหรือพวกพิกซี่โลตัสอะไรพวกนี้นะครับหาซื้อได้เลย นะครับเดี๋ยวเรื่อง อะไรเกี่ยวกับพวก รายละเอียดเนี่ยผมว่าเดี๋ยวคลิปถัดไปดีกว่าที่ผมจะไปทำการลองใส่ แล้วมาเล่าสู่กันฟังว่า มันดียังไงสำหรับเสื้อ Rosso ตัวนี้ที่ส่งมารีวิวให้ ไม่ดีจริง ทางช่องไม่ confirm นะ เพราะว่าผมว่ามันดีอยู่แล้ว คนที่เป็นผู้ชายก็ต้องแน่นอนต้องได้ลองใส่ Rosso ต้องคิดว่ามันดีแน่ๆแล้วที่เขาทำเสื้อมา มันก็ต้องดีเออเนี่ยเสื้อตัวนี้มันมีขอบ นี่เลยนะ ตัว วี เนี่ยเสื้อตัวนี้ตัว วี เพิ่งสังเกตอันนี้อันนี้ตัวกลม คอกลม นะครับ เออ โอเคเดี๋ยว เราไปดูกันว่า Rosso ดียังไงคลิปถัดไปอย่าลืมแน่นอนที่ผมบอกกดติดตามก่อนนะครับแล้วจะคุณจะได้รู้ผลลัพธ์ของการรีวิวครั้งนี้ และในครั้งถัดไปที่ผมจะมาบอกว่ามันดียังไง ควรซื้อไหมนะครับโอเคครับสวัสดีครับ